ธัญญาเข้ามาแล้ว หัวใจอยู่เจ้าขอบคุณครับพี่ ธัญญาอาสยามครับที่รักครับ ที่รักครับ พอดีกันแดดมันหมดเพิ่มกันแดดให้หน่อยค่ะ ทำสต็อกให้หน่อย มันไม่ขึ้นตะกร้า เพราะหวานอีหยังว่าทำกันทุกมื้อ อร่อยแล้วกุ้ง3ตัวไม่กินตอนเย็น มุยที่รักคะ ใช่ครับคุยกันทุกวันนะว่าที่รักคะ แต่วันนี้เขาลืมหอมแก้มนะ ทุกคนต้องไปบอกเขานะ ว่าเขาลืมหอมแก้ม กินกุ้งไปหมดเลยเดี๋ยวสั่งให้ไหม รอ3ตัวก็ได้มากินตอนเย็น นั่น เขาไปบอกเขานะ เขาลืมหอมแก้มนะ เพราะว่าทุกวันเขาจะไปทำงานเขาจะมาหลอยหอมแก้มก่อนแล้วค่อยไป ไง แล้วเย็นนี้หอมเลยอ๋อเย็นนี้ค่อยมาไล่อีกนะ แต่ไม่รู้ว่าย่าเขาจะเลิกกี่โมงนะ คนโสดตายเรียบจ้า พี่วันนี้ตะกร้าไม่ขึ้นเลยตอนนี้มันสั่งกันอยู่2คนเนี่ย เพราะว่าเรามีแต่เนี่ย รับกันแดดก็ใจแฟใจ แต่จนเย็นย่าจะได้ขายอยู่เพราะตอนเย็นคนเลิกงานเยอะ แต่ตอนนี้คนทำงานไง บางคนเขาก็เข้ามาดู แล้วก็ทำงานไปก็มีนะ ผมว่านะคนที่ไม่ค่อยเมนนะ คุณวาโรไปเที่ยวหรือเปล่าไม่ครับไม่ได้งอน ไปสั่งกุ้งก่อนนะมันอย่ามาโอ้พี่ไม่ต้องสั่งแล้วผมอิ่มแล้ว ผมไม่กินต่อกันทุกวันนะ มัน ก็คือว่าอะไรกิน แบบเมื่อวานกินซ้ำๆบางทีก็กินอยู่ แต่ก่อนออกจากบ้านเธอลืมอะไรหรือเปล่า แม่นพี่สระผมให้ลูกค้าตาเบิ่งไปนำ <laughs> เนี่ย เห็นไหมมีคนทำงานไปด้วยมีคนดูไปด้วย แต่ถ้าคนจะสั่งก็คือน่าจะสั่งตอนเย็นเนาะ แต่วันนี้ตะกร้าไม่ขึ้น เลย ฮะ แม่อยากได้ไฟเบอร์แม่ครับขอโทษมากๆนะครับแม่ไฟเบอร์หมดนะครับ ขอเป็นวันที่31เนาะอีกไม่กี่วันแม่ แม่ยังเหลือจาก1แพ็คไหม ถ้าแม่เหลือ1แพ็คแม่กินวันเว้นวันได้นะ